สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันนะคะ วันนี้ทำเป็นแรปสลัดกุ้งนะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเพราะว่าเรายังมีแบบแป้งตอร์ติญ่าเหลืออยู่จากครั้งที่แล้วที่ทำแรปนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาทำเป็น เมนูที่มีประโยชน์อร่อยแล้วก็ไม่ค่อยอ้วนด้วยนะคะ เอาไว้กินเป็นของว่างหรือว่ากินเป็นมื้อหลักเป็นอาหารเช้าก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีแป้งตอร์ติญ่าค่ะ มีน้ำสลัด มีผัก ผักเนี่ยเพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะ แบบมีอะไรก็ใส่ วันนี้เรามีแค่ตัวผักคอสนะคะ แล้วก็มีเนย มีกุ้งค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็มีประมาณนี้เองเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้
เดี๋ยวเราเริ่มจากทำตัวแป้งกันก่อนนะคะ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟ
กลางค่อนอ่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่เนยลงไป เดี๋ยวเราจะ เรียกว่า กริลหรือว่าย่างแผ่น แป้งตอร์ติญ่านะคะ แป้งแรป ของเรา พอเนยละลายนะคะ เราก็ใส่แป้งลงไป ทอดให้เขาสุก ให้เขาขึ้นสีหน่อย มีความเกรียมนิดๆนะคะ จริงๆ ถ้าใครรู้สึกไม่อยากอ้วนเนี่ยนะเพื่อนๆ ใช้น้ำมันมะกอก หรือว่าไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ แค่เอาเขามาแบบโดนความร้อนนิดหน่อยก็พอ อันนี้ก็แล้วแต่คนสะดวกนะคะ พอเรา กริลตัวแผ่นแป้งแรปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวกุ้งกัน กุ้งเราจะเอามาผัดเนยให้สุกนะคะ อย่างที่บอกใครสุขภาพหน่อยก็น้ำมันมะกอกได้เลย หรือว่าย่างบนกระทะเทฟลอนแบบไม่ต้องใส่ความมันใดๆทั้งสิ้นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ผัดกุ้งกับเนยจนสุก ใครจะปรุงรสชาติด้วยเกลือเพิ่มพริกไทยเพิ่มก็ได้ แต่ว่าเราไม่ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะใส่น้ำสลัดอยู่แล้วอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ต้องการความเค็มหรือว่าความจัดที่มันเพิ่มมากขึ้นนะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปประกอบร่างแรปของเรากัน พอเราย่างกุ้งเรียบร้อย เราก็มาประกอบร่างแรปของเรากันนะคะ ในแรปก็จะมีเป็นผัก วันนี้เราใช้เป็นผักคอสนะคะ ใครจะใส่มะเขือเทศ แตงกวา อะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้เลย แต่ว่าเราไม่มีวันนี้ มีแค่นี้นะคะ ใส่ผักเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกุ้งเลย ใส่กุ้งเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำสลัดนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำสลัดอะไรก็ได้นะ น้ำสลัดงาก็ได้ สลัดครีมก็ได้ วันนี้เราใช้ซีซ่าสลัด ใส่น้ำสลัดปุ๊บเราก็ม้วนได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราเอาไปกินนอกบ้านหรือว่าจะทำแบบ ให้มัน อยู่ตัวนิดนึงอ่ะก็ให้เราห่อด้วยพวกกระดาษห่อเบอร์เกอร์กระดาษไขหรือว่าแบบว่ากระดาษฟอยล์ก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาอยู่ทรง แต่ว่าถ้าแบบทำกินง่ายๆอ่ะเพื่อนๆก็ หั่นแล้วก็เสิร์ฟได้เลย ซึ่งวันนี้เราก็จะหั่นแล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปหั่นเสิร์ฟกัน
และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของแรปสลัดกุ้งที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาเสิร์ฟนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยทำง่ายเพื่อนๆเอาไว้ทำกินเป็นแบบว่าอาหารเช้า หรือว่าแบบใครที่กำลังลดน้ำหนักกินเป็นของว่างหรือว่าระหว่างมื้อระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย มันอร่อยดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ยิ่งเราใช้เป็นกุ้งมันก็จะไม่ค่อยอ้วนด้วยนะ แต่ว่าก็อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำสลัดเป็นพวกน้ำสลัดใสหรือว่าน้ำสลัดแบบ งาอะไรอย่างเงี้ยให้มัน healthy มากขึ้นนะก็ลองไปทำกันดูอร่อยดีค่ะทำง่ายด้วยใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ